ใครเคยมีประสบการณ์แพ้ครีมสารสเตียรอยด์แบบอ้อมบ้างแบบนี้อ่ะคือจะบอกว่าช่วงที่อ้อมเป็นนะรู้สึกแบบหดหู่มากคืออ้อมเข้าคลินิกรักษาก็ไม่หายสักทีแบบท้อมากจนอ้อมได้มาเจอตัวนี้ค่ะทุกคน
เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Acno นะคะ
เป็นสูตรคุณหมอเลย
ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นวิตามินที่ครบจบทุกวงจรสิว จะช่วยทำให้สิวยุบเร็วและไม่ทิ้งรอย ไม่ว่าจะเป็นสิวฮอร์โมนที่เกิดจากสารสเตียรอยด์อ้อมบอกเลยว่าตัวนี้เอาอยู่
สิว
จะบอกว่ากินตัวนี้มาตลอดเลยค่ะสิวเริ่มแห้งนะคะรอยแดงเริ่มหายเริ่มจางลงนะคะคือผิวหน้าอ้อมแข็งแรงขึ้นมากๆเลยนะคะแต่เมื่อก่อนอะที่แบบเป็นสิวขึ้นตลอดเลยไม่รู้ว่าเพราะอะไรโดนฝุ่นนิดฝุ่นหน่อยก็คือสิวขึ้นแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีสิวมากวนใจเลยนะคะอาจจะมีบางครั้งที่เป็นแบบว่าปจดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน้อยมากอยากแนะนำมากๆเลยค่ะใครที่เป็นสิวหนักแล้วก็สิวเห่อหนักมากเนี่ยแนะนำให้กินสองเม็ดก่อนนอนเลยนะคะแล้วก็ใครที่มีปัญหาสิวแบบว่าขึ้นทั่วไปอะไรเงี้ยแนะนำให้กินหนึ่งเม็ดก่อนนอนเลยค่ะ
ใครที่มีปัญหาสิวเรื้อรังอยู่นะคะ อ้อมแนะนำให้ลองตัวนี้เลย อย่าลืมไปลองทานกันเยอะๆนะคะ